สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสปอตไลท์โซล่าเซลล์รุ่น 120 วัตต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันก่อนนะครับ ขนาดของตัวโคมไฟนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 31.5 เซนติเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 26 เซนติเมตรนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ความกว้างอยู่ที่ 35 เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ 53 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับสำหรับอุปกรณ์ก็จะมีตัวโคมไฟนะครับ พร้อมแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 30,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้สว่างถึงเช้าเลยนะครับ ตัวนี้สามารถปรับการใช้งานได้ 3 สีนะครับ มีแสงสีขาว สีเหลือง และแสง warm นะครับ รีโมทควบคุมการทำงาน ฐานรีโมท น็อตและพุกนะครับสำหรับยึดตัวโคมไฟและแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขายึดแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ กำลัง 30 วัตต์ 6 โวลต์นะครับ สายไฟยาว 5 เมตรนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ เมื่อลูกค้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เสียบปลั๊กจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัวหลอดไฟนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตตรงลูกศรนะครับ ให้ลูกศรตรงกันนะครับ ถ้าเสียบกลับด้านนะครับ มันจะไม่ชาร์จนะครับ ถ้าเสียบถูกต้อง ไฟแสดงสถานะการชาร์จก็จะติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานรีโมทกันก่อนนะครับ ปุ่มบนสุดเป็นปุ่ม on off นะครับ ปิดเปิดการทำงาน ตอนนี้ผมกด on นะครับ โคมไฟจะติดแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็จะดับเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์นะครับกำลังชาร์จพลังงาน ตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะการชาร์จนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดแผงโซลาร์เซลล์ให้มืดนะครับ เปรียบเสมือนเวลากลางคืนนะครับ ถ้าแผงโซลาร์เซลล์มืด โคมไฟก็จะติดเองอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้แสงออกมานะครับ เป็นแสงรวมนะครับ ขาวและเหลืองนะครับ ออกพร้อมกัน ปุ่ม auto ก็คือให้โคมไฟเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ส่วนปุ่มขวามือนะครับ จะเป็นปุ่ม 6,500K และ 3,000K ก็คือปรับสีของโคมไฟนะครับ กดตรงนี้ครับ เป็นแสงขาวนะครับ กดอีกครั้งเป็นแสงสีเหลืองนะครับ กดอีกครั้งเป็นแสงรวมนะครับ ลูกค้าสามารถปรับสีได้ตามต้องการนะครับ สำหรับตรงนี้ครับจะเป็นปุ่ม 358 ก็คือตั้งเวลาให้โคมไฟทำงาน 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็จะดับไป ส่วนปุ่ม up down ก็คือเพิ่มลดความสว่างนะครับ เปิดมาครั้งแรกมันจะเป็นความสว่างสูงสุดนะครับ สามารถลดได้นะครับ เพิ่มได้ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันต่อเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ